Listen, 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 listen to me now.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ช่องชาลอตเอฟเอฟกันอีกแล้วนะแล้วก็วันนี้ก็จะมาสอนเออตัดคลิปแบบต้นคลิปนะทุกคนแอปที่เราใช้ก็จะเป็น Alight Motion นะแล้วก็กดบวกเพื่อสร้างโปรเจกต์แล้วก็เลือกขนาด แล้วก็กดสร้างโปรเจกต์ไปเลย แล้วก็มันจะมีรูปบวกตรงนี้แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกที่รูปภาพและวิดีโอนะทุกคนแล้วก็เลือกรูปที่เราจะใช้แบบต้นขนาดเออ แล้วก็กดย้ายและแปลงนะทุกคน แล้วก็กดอันที่สามทางด้านขวา แล้วก็เลื่อนให้มันเล็กลงในการเลื่อนไปทางขวาเนาะ โอเค แล้วบวกขึ้นมาใหม่นะทุกคน แล้วก็เอาคลิปเสียงมานะทุกคน เราก็จะเอาคลิปเสียงเอออันนี้เลยนะ เป็นเสียงเพลงอะเออ แล้วกดสามจุดข้างบนแล้วก็ กดแยกเสียงนะทุกคน แล้วก็กดค้างที่เสียงแล้วก็ลากลงมาข้างล่างสุดเลยนะ จากนั้นเราก็จะทำการลบคลิปไปด้านขวาบนนั้นจะมีรูปถังขยะ แล้วก็เลื่อนไปสุดคลิปนะทุกคน แล้วก็กดที่รูปตรงซ้ายอ่ะ เออ แล้วก็กดอันที่สองนะ จากนั้นเราก็จะทำการมาร์กนะ เราก็จะใช้สมาธิในการมาร์กนิดนึงนะทุกคน วิธีการมาร์กก็เออกดที่ไอแถบสีขาวๆข้างบนขีดจุดๆๆๆอะทุกคน พอมาร์กเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคน เออ เราก็จะทำการกดตัดนะ กดไปที่คลิปแล้วก็กดตรงกลางอ่ะ มันจะแบบเป็นรูปเออนั่นแหละ กด ตัดตรงที่เรามาร์กตรงคลิปอ่ะเออนั่นแหละกดเข้าไปนะทุกคน ทุกคนเราก็จะทำการใส่เอฟเฟกต์นะก็กดเข้าไปแล้วก็เออกดที่เอฟเฟกต์นะ กดอันที่สองอ่ะทุกคน แล้วก็กดที่เอฟเฟกต์ แล้วกดเพิ่มเอฟเฟกต์แล้วก็หาคำว่า ย้ายและแปลงนะทุกคน แล้วก็กดตรงกลางที่เขียนว่าสั่น แล้วก็กดการตั้งค่ามาตรฐาน ตรงมุมตรงนี้เราจะปรับเป็นเก้าสิบนะทุกคน ก็เลื่อนไปเลย ให้มันตรงนะ อันนี้เฉพาะเวอร์ชันใหม่ๆอ่ะก็ปรับเป็นเก้าสิบเวอร์ชันเก่าก็ปรับเป็นศูนย์แล้วก็เลือกมาที่ขนาดนะทุกคน แล้วก็จะปรับเป็นศูนย์แล้วก็กด mark แล้วก็เลื่อนไปไว้ด้านขวา แล้วก็ ปรับให้มันสักเออ สองร้อย กว่าๆโอเค แล้วก็เลื่อนไปไว้ด้านหน้า แล้วก็จะมาปรับกราฟนะทุกคน ปรับตามนี้นะ มันก็จะได้แบบนี้ เออ แล้วก็กดคัดลอกนะ กดสามจุดแล้วก็กดคัดลอก แล้วก็กดวาง เอก็กดเอฟเฟกต์แล้วก็กดวาง แบบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน อันนี้ก็มันจะเป็นสี่อันใช่ปะเออ มันก็จะกระตุกแบบนี้สี่อัน แล้วก็กดไปที่รูปแล้วก็กดย้ายและแปลง แล้วก็กดอันที่สามนะทุกคน เราก็จะขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นทีละร้อยอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นห้าร้อยทุกคน อันนี้ก็ต้องเป็น หกร้อยกว่า อันนี้ก็เจ็ดร้อยทุกคนทำเหมือนเดิม นี้เจ็ดร้อยอันนี้ก็ต้องเป็นแปดร้อยทุกคน อันนี้ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะแปดร้อยเท่าไหร่ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นแปดร้อยสิบสี่ละกัน แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องปรับเท่าอันเมื่อกี้นะ ก็คือแปดร้อยสิบสี่แล้วก็ปรับไปเลย พอปรับเสร็จแล้วก็กดออกมาทุกคน มันก็จะแบบเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ โอเค จากนั้นเราก็จะทำการอัดวิดีโอนะทุกคน แล้วก็กดเริ่มคลิปอย่างนี้ ให้มันอัดเออไปตามอัธยาศัยของมันนะทุกคน พอบันทึกเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะทำการ เออเข้าไปที่โปรเจกต์เดิมแล้วเราก็จะลบไอ้นี้ทั้งหมดเลย กดเข้าไปที่คลิปแล้วกดรูปถังขยะมุมขวาบนนะทุกคน กดลบไปหมดเลยนะ จากนั้นเราก็จะทำการเอาคลิปที่เราไปบันทึกมาเมื่อกี้นะ โอเคทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปที่เราไปบันทึกมาเมื่อกี้นะ ก็แบบมันก็จะตรงแบบนี้เลยนะ เราก็จะทำการกดปิดเสียงไปเลย โอเค มันก็จะแบบเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นเราก็จะทำการ เออไปที่ mark อันล่าสุดนะทุกคนที่มันเป็นเสียงตึกอะทุกคน แล้วก็กดตัดอันที่สี่นะทุกคน โอเค จากนั้นเราก็จะเลื่อนมาก่อน mark ไอเนี้ยสักประมาณ เออยี่สิบวิหรือว่าสามสิบวิห้าสิบวิอะไรก็แล้วแต่เลยนะทุกคน แต่เรายี่สิบวิก็พอเนาะ แล้วก็กด mark ไปเลย โอเคทุกคนเราก็จะเอา mark อันที่แบบเลื่อนมายี่สิบวิทุกคน แล้วก็ทำการแคปหน้าจอ เพราะว่าเราทำให้แบบมันเป็นภาพนิ่งไม่ได้เหมือนใน CapCut ที่แบบมันมีเอฟเฟกต์ตึงอ่ะเออนั่นแหละ โอเคทุกคนเราก็จะตัดให้แบบมันอยู่ในแบบกรอบอะเออ ตัดให้แบบ เอออธิบายไม่ถูกอะแบบตัดแบบนี้อะทุกคนเนี่ย เออ ก็ ก็ตัดให้มันแบบเรียบๆเลยนะ อันนี้เราก็ไปตัดรูปเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็ทำการกดบวกตรงนี้เลย แล้วกดรูปภาพและวิดีโอนะ แล้วก็เอารูปที่เราไปตัดมาเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดที่รูปตรงซ้าย เออ แล้วก็กดอันที่สอง พอกดเสร็จแล้วก็กดมาที่อันที่เราไปตัดมาเป็นรูปอะเออ แล้วกดที่เอฟเฟกต์กดเพิ่มเอฟเฟกต์แล้วก็หาคำว่าเบลอ แล้วก็เลือกแบบเบลอแบบ Gaussian แล้วก็การตั้งค่ามาตรฐานนะทุกคน แล้วก็กด mark นะทุกคน แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าสุดก็จะเป็นศูนย์ใช่ป่ะ แล้วก็กดค้างแล้วก็เลื่อน mark ไปไว้ข้างหน้า แล้วก็เลื่อนมาตรงเออสามจุดสี่แปดเนี่ย แล้วก็ปรับไปสักหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์นะทุกคน มันก็จะเบลอแบบนี้เลยโอเคนะทุกคนเราก็จะทำการกดรูปบวกตรงนี้แล้วกดรูปภาพหรือวิดีโอ แล้วก็เลือกรูปที่เป็น พี เอ็น จี นะทุกคน โอเคทุกคนเราก็จะเลื่อนมาไว้ข้างล่าง แล้วก็กดที่ย้ายและแปลงตรงนี้นะทุกคน เพื่อปรับขนาด แล้วก็กดอันที่สามเหมือนเดิม แล้วก็จะปรับขนาดให้มันใหญ่ๆ เออ ลากขึ้นไป อันนี้กดอันแรกมันก็ลากได้เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็กลับปรับขนาดให้มันใหญ่นิดนึงนะทุกคน แล้วก็ ลากให้มันพอเหมาะพอดี โอเค สักประมาณนี้ละกัน เราก็จะทำการกด mark อันที่ สามจุดสี่แปด นะทุกคน mark เอ่อ ตรงที่แบบมันอยู่ข้างบนสุดนะ แล้วก็ กด tab ไปทางเนี้ย แล้วก็ กด mark แล้วก็ลากลงมาข้างล่างนะ ให้มันแบบ ให้มันหายไปทุกอย่างเลย ให้มันมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเราก็จะมาทำการปรับกราฟตรงนี้นะ แล้วก็จะปรับประมาณนี้นะทุกคน มันก็จะแบบเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะ จากนั้นเราก็จะคัดลอก layer เพื่อจะแบบทำให้มันแยกร่างนะทุกคน แล้วก็กดไปที่ไอ้ตรงเนี้ย แล้วกดทำซ้ำหนึ่ง layer นะ แล้วก็กดไปแล้วก็ทำซ้ำหนึ่ง layer เราจะแยกออกมาสาม layer นะแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะเลื่อนมาจาก สามจุดสี่แปด สักนิดนึงนะทุกคนเลื่อนมาแบบ สักแบบสักสักสักนิดอะเออ แล้วก็กดยาละแปลงแล้วก็กดอันแรกเหมือนเดิมนะทุกคน เราจะเลื่อนมาสักเออเท่านี้แล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันอะแต่แบบเลื่อนมาสักประมาณแบบกะระยะพอดีแล้วก็ เราก็จะเลื่อนออกมาจากไอ้ตรงเนี้ยแต่ต้องต่ำกว่า รูป ข้างหน้านะทุกคนเอออธิบายยังไงดีวะแบบ ให้รูปมันต่ำกว่า แล้วก็เราก็จะมาทำอีกอันหนึ่งนะก็นี่ทำข้างขวาไปแล้วแล้วก็จะทำข้างซ้ายด้วย นี่ ปรับมาฝั่งซ้าย แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะเอา layer ข้างล่างสุดขึ้นไปอยู่ข้างบนนะมันก็จะทับกันแบบนี้เลย เออเรารู้สึกว่ามันแยกร่างช้าไปนะทุกคนแล้วก็จะ ขอปรับนิดนึง ขอเลื่อนมาสักดิส โอเคเลื่อนมาแบบนี้ไอ้ข้างบนก็เลื่อนด้วยนะ อีกทางอีกฝั่งหนึ่งอะ เลื่อนมาให้มันตรงกัน โอเคประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะมาปรับกราฟ กดที่ตรงนี้แล้วก็ปรับกราฟปรับเหมือนเดิมนะทุกคน เหมือนเดิมทุกอย่างนะปรับแบบนี้เลยโอเค มันก็จะแบบว่า แยกร่างออกมาแบบนี้คือโคตรเท่ จากนั้นเราก็จะทำการปรับให้มันสุดคลิปอย่างนี้นะ พอทำครบทุกอันแล้วเนี่ยมันก็จะแบบเป็นประมาณนี้นะคือแบบโคตรสวย จากนั้นเราก็จะมาทำการใส่ให้แบบมันเป็นแบบฟุ้งฟิ้งงุ้งยิงกระดิ่งแมวแบบ เรืองแสงอ่ะเออก็จะกดมาที่เอฟเฟกต์แล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์แล้วก็เลือกไปที่สีและแสงแล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า map spectrum ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ spectrum map นะทุกคน แล้วก็ ตรง face อันแรกใช่ปะแล้วก็จะกด mark แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าแล้วก็เลื่อนไปข้างหลังนะทุกคน แล้วก็จะปรับสัก สอง จุด อะไรก็ได้ทุกคนแล้วก็จะทำการ กด ค้างแล้วก็เลื่อนไปไว้ด้านหลังเลย โอเคนะทุกคนมันก็จะแบบเป็นวุ้งวิงวุ้งวิงเห็นไหม เนี่ยเออ แล้วก็จะทำการคัดลอกนะทุกคน แล้วก็ไปใส่อีกอันนึงทางด้านขวา เห็นไหม มันก็จะแบบ นี่แยกร่างออกมาโคตรเท่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทำขีดขีดอ่ะ ก็กดบวกเข้าไปแล้วก็กดอัน อันที่สี่แถวที่สามนะทุกคน มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ลากมันออกมา แล้วก็ขยายให้มันใหญ่นิดนึง ประมาณ เออ เออ แล้วก็ลองเลื่อน เลื่อน เลื่อนดูนะทุกคน ใหญ่ประมาณนี้ก็พอแล้วแหละ เออ แล้วเราก็จะทำการกดไปที่ย้ายและแปลงนะทุกคน จากนั้นก็จะกดมาร์กแล้วก็เลื่อนมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม เออ โอเค ทำให้มันจบคลิปก่อน แล้วก็ทำเหมือนเดิม โอเค เลื่อนมาสักประมาณเกือบจบคลิปอะทุกคน เออ ตรง ตรงกลางๆก็ได้ เออ กดมาร์กไปหนึ่งที แล้วก็ลากมันลงมานะทุกคน ลากประมาณนี้ แล้วก็ไปที่จบคลิปนะ แล้วก็ลากให้มันลงมาสุดเลยนะ ให้มันหายไปเลยอะ เออ นี่ อันนี้ก็จะเลื่อนขึ้นไปนิดนึง โอเค มันก็จะแบบเลื่อนไปอย่างนี้ใช่ไหม เออ แต่เรารู้สึกว่าแบบมันไอ้นี่ไอ้นี่กันอะ เราก็ขอเลื่อนไปอีกสักนิดนึงแล้วกัน โอเค จากนั้นเราก็จะปรับกราฟเหมือนเดิมนะ โอเคนะ เราก็จะเลื่อนมาข้างหลัง แล้วก็จะปรับกราฟแบบเดียวกันเลย มันก็จะเป็นแบบเลื่อนไปอย่างนี้ เออ แบบนี้เลย โอเคคนเราก็จะใส่เอฟเฟกต์เนาะ กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลย แล้วก็กดมาที่อื่นๆ แล้วก็กดที่คัดลอกพื้นหลัง การตั้งค่ามาตรฐาน แล้วก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะ มันก็จะโปร่งแสงแบบนี้เลย แล้วก็เราก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ แล้วก็กดมาที่ภาพวาดและขอบ แล้วก็กดมาที่เรืองแสง แล้วก็กดการตั้งค่ามาตรฐานนะ แล้วก็ปรับรัศมีก็ปรับสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกัน ความแข็งก็ปรับสัก เอ่อ หกสิบ แล้วก็อัลฟาปรับสัก สัก สักเจ็ดสิบสี่แล้วกันนะ ตรงสีเนี่ยก็จะปรับ เอ่อ สีดำมันมองไม่เห็น แล้วก็จริงๆยาวสีดำนะทุกคน แต่สีดำมันมองไม่เห็นนะดูดิ เออ เราก็ปรับเป็นสีขาวแล้วกัน สีขาวมันจะมองเห็นอะ เออ เห็นไหม นี่นะ มันก็จะแบบเป็นแบบเส้นๆเส้นๆอย่างนี้เลย เห็นไหม มันก็จะกระตุกนิดนึงนะ เพราะแบบทางอัดคลิปได้แล้วแบบ มันก็แบบใส่เอฟเฟกต์เยอะอะไรอย่างนี้ เราก็จะทำการส่งออกนะ พอมัน render เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะทุกคน แล้วก็กดออกไปเลยนะ แล้วจากนั้นก็จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็กดบวก แล้วก็กดรูปภาพและวิดีโอ แล้วก็เลือกคลิปเมื่อกี้นะ ที่เราตัดมา เออ แล้วก็หาตอนที่แบบมันแยกร่างเสร็จแล้ว แล้วก็ไอ้สีขาวๆนี่โผล่มาแล้ว แล้วก็จะกดตัดไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการขยายนะ ก็กดเข้าไปแล้วก็กดอันที่สามนะทุกคน แล้วก็จะทำการกด mark ไปหนึ่งทีข้างหน้าคลิปนะ แล้วก็ เอาสักตรงที่แบบ ไอแสงนี้มันยังไม่ไปอ่ะ เออ แล้วก็ทำการขยายเลยนะ ขยายสักเท่านี้แล้วกัน เออ ไม่ต้องใหญ่มาก เดี๋ยวแบบมันไม่สวย โอเค แล้วก็เลื่อนไปจบคลิปนะทุกคน เราก็จะ กด ย้ายและแปลง แล้วก็กดอันที่สาม แล้วก็จะ ปรับให้มันเหลือขนาดเท่าเดิมนะ เออ อันนี้เล็กเกินเล็กเกิน ให้ปรับให้แบบขอบมันเท่าเดิมอ่ะ เออ แล้วเลื่อนไปข้างหลังสุด แล้วก็จะมาทำการปรับกราฟ กราฟก็จะปรับประมาณนี้นะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำให้มันเอียงเนาะ ก็กดมาอันแรก แล้วก็ มาอันตรงที่มันตรงกับไอ้เมื่อกี้ แล้วก็เลื่อนลบลงมา ยี่สิบ แล้วกัน แล้วก็ปรับกราฟเหมือนเดิม แล้วตรงขอบดำๆตรงนี้เนี่ย เราก็จะแบบทำให้แบบมันไม่เป็นดำๆนะ ก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์ แล้วก็จะใช้เป็นเอฟเฟกต์ท้ายนะ เราก็จะกดที่กระจกเงา เปิดกระจกเงานะ มันก็จะแบบเห็นไหม เออ ลืม <laughs> ลืมอีกแล้ว ลืมให้แบบมันกลับมาสู่สภาพเดิมนะ แล้วก็กดไปที่ท้ายคลิป แล้วก็จะ ปรับให้มันเหลือศูนย์เท่าเดิมนะ ไม่ติดลบเนาะ เออ ให้แบบมันเหลือของเหมือนเดิมอะ แล้วกดค้างแล้วก็กลับไปไว้เหมือนเดิม ก็จะปรับกราฟเหมือนเดิมนะทุกคน ปรับกราฟเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ ใช้กราฟเดียวทั้งคลิปอะเออ เราจะมาดูคลิปกันว่ามันได้หรือเปล่าเนาะ นี่ เห็นปะโคตรเท่เลยทุกคน ก็คลิปก็มีประมาณนี้นะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ ก็ บ๊ายบายทุกคน เชียร์เกตด้วยแหละ จุ๊บๆ